สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเรื่องราวแรกนะคะ ทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นวันแรกที่ทางกระทรวงแรงงานนั้นได้เปิดให้นำเข้าแรงงานต่างด้าวตามมาตรา หกสิบสี่ เพิ่มขึ้นในจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดสระแก้ว จังหวัดตราด จังหวัดเชียงราย จังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดระนอง รวมทั้งหมด แปด จังหวัดนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทย ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ โดยการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน และการลักลอบทำงานอย่างผิดกฎหมาย หลังจากสำรวจความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวของนายจ้าง สถานประกอบการและพบความต้องการจ้างแรงงานในพื้นที่ แปด จังหวัด จำนวน สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คนค่ะจึงมีการเร่งดำเนินการวางแนวทางการนำคนต่างด้าว สัญชาติเมียนมาและกัมพูชาที่เข้ามาทำงานบริเวณชายแดนในลักษณะไปกลับนะคะ หรือว่าตามฤดูกาลในพื้นที่ความตกลงว่าด้วยการข้ามแดนระหว่างประเทศทั้งสองตามมาตรา หกสิบสี่ นั่นเองค่ะ โดยใช้แนวทางเดียวกันกับการนำเข้าแรงงานชาวกัมพูชามาทำงานตามฤดูกาลภาคเกษตรในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่เปิดนำร่องการนำเข้าเป็นจังหวัดแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้นะคะ ทางด้านของกรมการจัดหางาน ได้เตรียมความพร้อมเพื่อดำเนินการนำเข้าแรงงานต่างด้าว ตามมาตรา หกสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงาน ได้มีข้อสั่งการนั่นเองค่ะ ด้านนายไพโรจน์โชติกเกษียร อธิบดีกรมการจัดหางานนะคะ ได้กล่าวว่ากรมการจัดหางานจัดทำแนวทางการนำแรงงานต่างด้าว สัญชาติกัมพูชา และเมียนมาเข้ามาทำงานภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า โดยมี ห้า ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายจ้างประสานลูกจ้างเพื่อจัดเตรียมเอกสารและนัดหมายวันเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย เพื่อให้แรงงานต่างด้าวเตรียมหลักฐานได้แก่ หลักฐานการตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือผลรับรองการตรวจ เอ ที เค ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางเข้ามา เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนแล้ว สอง เข็ม และบัตรผ่านแดนที่ประเทศต้นทางนั้นออกให้ หรือเอกสารอื่นที่อธิบดีกรมการจัดหางานประกาศกำหนดนั่นเองนะคะ สอง ด่านควบคุมโรคติดต่อ ตรวจสอบเอกสารหลักฐานการตรวจโควิด สิบเก้า และเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนแล้ว สอง เข็ม และเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลดำเนินการตรวจโรคตามกฎกระทรวงกำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของคนต่างด้าว และทำประกันสุขภาพระยะเวลา สาม เดือน และออกใบรับรองต่อแปดนะคะ สามด่านตรวจคนเข้าเมือง ดำเนินการตรวจบัตรผ่านแดนที่ประเทศต้นทางออกให้ หรือเอกสารอื่นที่อธิบดีกรมการจัดหางานประกาศกำหนด และดำเนินการตรวจประทับตราอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรในบัตรผ่านแดนเป็นระยะเวลา สามสิบ วันต่อครั้งนะคะ สี่ สถานกักตัว โดยคนต่างด้าวที่ฉีดวัคซีนมาจากประเทศต้นทางครบแล้ว ให้เข้ารับการกักตัวอย่างน้อย เจ็ด วัน และมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ จำนวน สอง ครั้ง กรณีตรวจพบเชื้อให้เข้ารับการรักษาโดยนายจ้าง เป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาค่ะ และ ห้า นะคะ การขอรับใบอนุญาตทำงาน โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัด ดำเนินการตรวจสอบเอกสารได้แก่ หนึ่ง คำขออนุญาตทำงานของคนต่างด้าวตามมาตรา หกสิบสี่ สอง สำเนาบัตรผ่านแดน หรือเอกสารซึ่งอธิบดีกรมการจัดหางานประกาศกำหนด และสำเนาหลักฐานการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร สาม ใบรับรองแพทย์ หก โรค สี่ รูปถ่ายขนาด สามคูณสี่ เซนติเมตร จำนวน สาม รูป ห้า สัญญาจ้างและหนังสือรับรองการจ้าง หก เอกสารนายจ้าง เจ็ด หลักฐานการกักตัวครบกำหนดว่าไม่พบเชื้อนั่นเองค่ะ โดยจัดเก็บค่าธรรมเนียมการยื่นคำขอฉบับละ หนึ่งร้อย บาท ค่าใบอนุญาตทำงานฉบับละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท และออกใบอนุญาตทำงานแบบบตสี่สิบ ไม่เกิน สาม เดือนอีกด้วยนั่นเองนะคะและสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของนายวัชระพงษ์คูวิจิตรสุวรรณ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ พร้อมด้วยแพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมสุขภาพจิต และคณะร่วมกันเปิดโครงการนำวัคซีนมาหาประชาชน เพื่อให้บริการเชิงรุกฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในกลุ่มของ หกศูนย์แปด และสร้างความรู้ความเข้าใจในการรับวัคซีนอย่างถูกต้องและปลอดภัย พร้อมบริการตรวจกายสำรวจใจในประชาชนบุคลากรทางการแพทย์ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมที่เคยติดเชื้อโควิดและมีภาวะลองโควิดให้ได้รับการช่วยเหลือดูแลจิตใจ จนสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตใหม่ได้ โดยมีบุคลากรสาธารณสุขและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จำนวน หกร้อย คนเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านของนายวัชรพงศ์นะคะ ได้กล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นมีนโยบายให้ทุกคนในประเทศไทย เข้าถึงวัคซีนที่มีคุณภาพปลอดภัย มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เพื่อลดอัตราในการเจ็บป่วยและเสียชีวิต โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยงคือผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้มีโรคประจำตัว รวมถึงป้องกันระบบสุขภาพของประเทศ ป้องกันบุคลากรด่านหน้าจากการดูแลผู้ที่ติดเชื้อ โดยโครงการนำวัคซีนมาหาประชาชน เป็นหนึ่งในการส่งเสริมให้ประชาชนได้รับวัคซีนอย่างครอบคลุมเพิ่มศักยภาพหน่วยบริการด้านสาธารณสุขในทุกระดับ เพิ่มกำลังในการให้บริการประชาชนทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ผ่านกลไกสามหมอ เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เข้าถึงบริการวัคซีนได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ส่วนประชาชนบางรายที่ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวัคซีนที่ถูกต้อง ทำให้ปฏิเสธการฉีดวัคซีน กรมสุขภาพจิตได้พัฒนาเครื่องมือหรือการให้คำปรึกษาแบบโน้มน้าวใจด้วยการพูดคุยทำให้เห็นถึงคุณค่าและประโยชน์ของการฉีดวัคซีน จนยอมรับในการฉีดวัคซีนได้ในที่สุดค่ะ โดยทางด้านของแพทย์หญิงอัมพรนะคะ ได้กล่าวว่าโรคโควิด สิบเก้า นั้นนอกจากจะส่งผลกระทบทางกายแล้ว ยังมีผลกระทบทางจิตใจอีกด้วย ที่มีแนวโน้มจะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้น จากข้อมูลพบว่าประชาชนมีความเครียด มีภาวะหมดไฟ ภาวะซึมเศร้า และมีความคิดทำร้ายตนเองเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากปัจจัยทางสังคม สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และข้อจำกัดในการปรับตัวต่อวิถี New Normal กรมสุขภาพจิตจึงมีการดูแลจิตใจบุคลากรสาธารณสุข และอาสาสมัครสาธารณสุขที่มีภาวะลองโควิด โดยประเมินความสุขด้วยเครื่อง Smart Pulse ซึ่งในจังหวัดสระบุรีดำเนินการแล้วในอำเภอดอนพุธและอำเภอหนองโดนจำนวน สิบ คน พบว่ามีความเครียด สี่ คน ปกติ หก คน สามารถให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น ด้วยการปฐมพยาบาลทางใจ และมีแผนดำเนินการต่อในอำเภอหนองแค อำเภอวิหารแดง และอำเภอหนองแซงต่อไปอีกด้วยนั่นเองค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะทางด้านของแพทย์หญิงอัมพรได้กล่าวว่าผลกระทบทางจิตใจที่มีแนวโน้มเพิ่มความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ต้องอาศัยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนและทุกระดับ ใช้ทั้งศักยภาพและสายสัมพันธ์ในชุมชน ร่วมกันสร้างความรู้สึกปลอดภัย และสร้างความเข้าใจให้โอกาสกันและกัน เพื่อนำไปสู่การมีพลังใจที่จะก้าวผ่านวิกฤตการระบาดครั้งนี้ไปด้วยกันได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของนายภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือว่า ดี ไอ ที พี กระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพั พันห้าร้อยสิบห้า พีโคม ได้แถลงข่าวเปิดตัว พีโคม ไทย ไทยช้อปปิ้ง ณ เมืองไทเป ไต้หวัน โดยแพลตฟอร์มดังกล่าวช่วยให้ผู้ประกอบการไทยเข้าถึงผู้บริโภคไต้หวันได้โดยตรง เหมาะกับ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการขยายโอกาสในการส่งออกสินค้า Made in Thailand ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เข้าสู่ตลาดไต้หวัน รวมถึงผู้ประกอบการที่ยังอยู่ระหว่างหาผู้นำเข้าในไต้หวัน และต้องการทดลองตลาด นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ยังได้เปิดตัวร้าน Top Thai Store บน พีโคม จำหน่ายสินค้า บี ซี จี ของไทยสอดรับกับนโยบายการผลักดันเศรษฐกิจยุคใหม่ ด้วยการค้าออนไลน์ของรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั่นก็คือนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในการรุกตลาดต่างประเทศ เพื่อรองรับโลกการค้าในยุค New Normal โดยคาดหวังว่าการร่วมมือกับแพลตฟอร์มออนไลน์จะสามารถสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยในการเข้าสู่ตลาดออนไลน์ของไต้หวันได้มากขึ้นค่ะ ทางด้านของนางสาวกัลยาลีวงเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในประเทศ ณ กรุงมะนิลาในส่วนที่สองนะคะ ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ไต้หวันกล่าวว่า พีโคมมีฐานลูกค้าขนาดใหญ่ในไต้หวัน ปัจจุบันมีสินค้าไทยวางจำหน่ายอยู่กว่า สามพัน รายการ โดยพีโคมนั้นเห็นถึงศักยภาพของสินค้าในการขยายตลาดในไต้หวัน สินค้าไทยจึงเป็นสินค้าต่างชาติประเทศที่สอง รองจากประเทศญี่ปุ่น ที่พีโคมนั้นนำมาวางขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของพีโคมโดยทางด้านของสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ มีแผนจะร่วมกับพีโคมในการประชาสัมพันธ์สินค้าไทย ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นในไต้หวัน ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ยังมีแผนที่จะร่วมมือกับ Pinkoi Online Marketplace ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่รวบรวมงานคราฟต์และสินค้ามีดีไซน์จาก หนึ่งหมื่นแปดพัน แบรนด์ทั่วโลกนะคะ จัดสัปดาห์สินค้าดีไซน์ของไทยในช่วงเดียวกับที่สำนักงานส่งเสริมการค้าต่างประเทศ จะนำสินค้าไทยเข้าร่วมในงานแสดงสินค้า Creative Expo ไต้หวัน ณ เมืองเกาสงไต้หวัน ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ด้วยค่ะ โดยฐานลูกค้าพินคอย ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่ที่นิยมสินค้าออกแบบ ปัจจุบันมีสินค้าไทยวางขายอยู่บนพินคอยรวมกว่า สามพันหกร้อย รายการ และสินค้าไทยเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับสอง รองจากสินค้าญี่ปุ่น เนื่องจากการออกแบบที่มีเอกลักษณ์ และมีความเป็นสากล นอกจากนี้นะคะ ยังมีแผนร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทย ในการคัดสรรสินค้าไทยที่เป็น Product Champion ของแต่ละภูมิภาคไปจำหน่ายในเว็บไซต์จำหน่ายสินค้าทางแพลตฟอร์มออนไลน์ของไปรษณีย์ไต้หวันอีกด้วยนั่นเองนะคะ โดยอาศัยจุดเด่นของไปรษณีย์ที่เข้าถึงลูกค้าได้ถึงในระดับชุมชน ความร่วมมือ ของกรมกับแพลตฟอร์มออนไลน์ในไต้หวันทั้งหมดนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการไทยบุกตลาดการค้าออนไลน์แบบข้ามพรมแดนได้อย่างเข้มแข็งขยายการรับรู้สินค้าไทยให้เป็นที่รู้จักในตลาดไต้หวันอย่างกว้างขวางและนำไปสู่การขยายตลาดไต้หวันได้อย่างยั่งยืนต่อไปโดยตลาดไต้หวันนั้นเป็นตลาดที่ผู้บริโภคมีศักยภาพในการซื้อสูงประกอบกับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ส่งผลให้กับผู้บริโภคนั้นหันมาเลือกซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์มากขึ้นโดยการค้าปลีกออนไลน์ของไต้หวันในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เติบโตร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ดห้า จากปีก่อน ซึ่งมีแนวโน้มเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ อีกทั้งชาวไต้หวันนั้นมีความชื่นชอบในสินค้าของไทย ซึ่งได้อานิสงส์มาจากการที่ชาวไต้หวันนิยมมาเที่ยวเมืองไทย ซึ่งเป็นโอกาสสำหรับสินค้าไทยในการขยายตัวเข้าสู่ตลาดไต้หวันต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ดี ไอ ที พี กระทรวงพาณิชย์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสายตรงการค้าระหว่างประเทศโทร หนึ่งหนึ่งหกเก้า ได้เลยนะคะสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ได้เดินหน้าโมเดล Trader ออนไลน์เชื่อมภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการยุคใหม่สู่การเป็นนักการค้าออนไลน์มืออาชีพหรือ Smart Trader ออนไลน์ครอบคลุมทั้งสี่ภาคพร้อมกับเชื่อมโยงจับคู่เจรจาธุรกิจช่วยจำหน่ายสินค้าให้ชุมชนหรือว่า Online Business Matching ตอบโจทย์การค้าในยุคของ Next Normal สร้างพันธมิตรการค้าสร้างอาชีพคนรุ่นใหม่และสร้างรายได้ให้ชุมชนพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนอีกด้วยนั่นเองนะคะโดยทางด้านของนางระวีพันธ์ช้างเย็นฉ่ำรองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่านายทศพลทังสุบุตรอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้มอบหมายให้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมสร้างนักการค้าออนไลน์มืออาชีพ Smart Trader ออนไลน์โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการชุมชนและเกษตรกรให้สามารถจำหน่ายสินค้าชุมชนที่มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อช่วยเพิ่มช่องทางตลาดสร้างโอกาสสร้างอาชีพและรายได้เพิ่มให้กับชุมชนซึ่งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้นส่งผลกระทบกับธุรกิจทุกระดับผู้ประกอบการชุมชนจึงต้องเร่งปรับตัวให้สามารถดำเนินธุรกิจในยุคดิจิทัลที่ผู้บริโภคนั้นหันมาซื้อสินค้าและบริการผ่านช่องทางทางออนไลน์มากขึ้นทั้งนี้นะคะพบว่าผู้ประกอบการชุมชนบางส่วนไม่สามารถจำหน่ายสินค้าผ่านหน้าร้านออกงานแสดงได้ตามปกติและยังไม่คุ้นชินกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการขยายตลาดผ่านช่องทางการค้าออนไลน์เก่งผลิตสินค้ามากกว่าเก่งขายทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะจึงได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าวจึงหาแนวทางช่วยเหลือผู้ประกอบการชุมชนให้สามารถอยู่รอดได้มาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะโดยในปี สองพั ห้าร้อยสิบห้า นะคะ ได้ต่อยอดดำเนินโครงการสร้างนักการค้าออนไลน์มืออาชีพ Smart Trader ออนไลน์ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง เพื่อให้การพัฒนานักการค้าออนไลน์มืออาชีพเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และมีผู้ประกอบการที่ได้รับการพัฒนามากขึ้น โดยเริ่มจากการบ่มเพาะพัฒนาผู้ประกอบการในการก้าวเข้าสู่เป็นนักการค้าออนไลน์หรือว่าเทรดเดอร์ออนไลน์ครอบคลุมทั้งสี่ภูมิภาคนั่นเองนะคะ และในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับกลุ่มภาคกลางและก็ภาคเหนือในวันที่ สิบหก และวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ก็สำหรับกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ แล้วก็จะมีการคัดเลือกผู้ประกอบการออนไลน์ที่มีศักยภาพในการต่อยอดสู่การเป็นนักการค้าออนไลน์มืออาชีพหรือว่า Smart Trader ออนไลน์พร้อมจัดกิจกรรมเจรจาธุรกิจหรือว่า Online Business Matching ระหว่างนักการค้าออนไลน์มืออาชีพกับผู้ประกอบการชุมชนที่มีสินค้าที่มีศักยภาพเพื่อช่วยนำสินค้าชุมชนไปจำหน่ายบนช่องทางออนไลน์ของนักการค้าออนไลน์มืออาชีพ อีกทั้งสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตรหรือนักธุรกิจเพื่อส่งเสริมให้สินค้าชุมชนที่มีศักยภาพได้จำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้นในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้อีกด้วยนั่นเองนะคะ ทางด้านของรองอธิบดีนะคะได้กล่าวทิ้งท้ายไว้อีกว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมดังกล่าวนี้ซึ่งมีแผนการดำเนินการครอบคลุมทั้งสี่ภาคจะช่วยสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและช่วยกันสร้างรายได้เพิ่มให้กับผู้ประกอบการสินค้าชุมชนอันจะส่งผลต่อความเข้มแข็งของชุมชนและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยอย่างยั่งยืนทั้งนี้นะคะมูลค่าการค้าออนไลน์ที่มีการเติบโตขึ้นแบบทวีคูณผู้ประกอบการธุรกิจทั้งออนไลน์และออฟไลน์ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์อำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคได้เข้าถึงสินค้าทุกช่องทางทั้งออนไลน์และออฟไลน์มีความยืดหยุ่นในการปรับตัวให้สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้มากที่สุดซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจนั้นสามารถแข่งขันและอยู่รอดได้ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการของพวกเราย้อนหลังได้นะคะติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ค่ะดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า
จากการสถาปนากรมยุทธนาธิการเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบ มาสู่กระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน นับเป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี ที่ยังคงมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดี เป็นองค์กรนำในการสร้างหลักประกันความมั่นคงของรัฐ รักษาผลประโยชน์แห่งชาติ โดยยึดหลัก คิดดี พูดดี ทำดี เพื่อพัฒนา และพร้อมเป็นหลักประกันความมั่นคงของชาติ ในการพัฒนาและขับเคลื่อนประเทศให้มี ความเจริญ มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน สืบไป ด้วยปณิธาน กลาโหมเทิดราชา รักราช ชาติมั่นคง